ฉันเห็นนั่น เฮ้ยอะไรอะ
ภาพติดวิญญาณโมโม่เข้ามาร่วมปาร์ตี้ด้วย
Oh my god โมโม่กับชิคกี้พายใครสวยกว่ากัน
อ่ะเธอลองดูว่ามันมีจริงหรือเปล่า
ฉันตอบว่าโมโม่ อันเนี้ยเธอน่ากลัว
เธอ
โอ้ย
ตอนนั้นน่ะฉันโทรหาผีโมโม่อ่ะ ก็เธอบอกเธอไม่เชื่อ
อ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ด้วยเด็ดขาดเพราะบ้านเราอ่ะผีไทยอ่ะก็น่ากลัวแล้วแล้วโมโม่เข้ามาในบ้านเราแล้วนะเพราะมันมีสายการบินไทยแอร์เอเชีย
ี ใช่ What? เฮ้ยอะไรอะ
ภาพติดวิญญาณโมโม่เข้ามาร่วมปาร์ตี้ด้วย
เธอไม่น่าจะใช่โมโม่น่าจะเป็นใครสักคนหนึ่งอะ
แต่มันผมยาวเหมือนโมโม่นะ
เป็นเหมือนยายอะ ยายอะไรดี
ยาย
ยายแกรนนี่
แกรนนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
แต่พอผมยาวอ่ะเหมือนผีแม่นาคหรือเปล่า
เธอฉันใจสั่น
เฮ้ยฝรั่งเขาเป็นผีแม่นาคหรือเปล่า
ไม่มีแม่ฉันใจสั่นหมดเลยอะแต่แบบมันผ่านไปแบบ
เขาบอกว่าเฮี้ยนมากเลยนะ
จริง ว้าย ว้ายฉันเห็นนั่น โอ้ย
เธอฉันขอ
ถ้ามาแบบเนี้ยฉันยังพอรับได้นะแล้วมาแบบปั้งอะ
แต่แบบปั้งอย่างเงี้ยฉันกลัวมากอ่ะอันนี้ห้องเก็บเอ้ย
ฉันไม่ไหวนะอันนี้ใน ตุ๊กตาล้มเองเขาบอกว่ามาเฮ้ย
ตุ๊กตาล้ม เฮ้ย แล้วใครดึงอ่ะ
เธอ
นี่กล้องวงจรนะ
อาจจะมีคนดึงมั้งไม่แน่
ฉันว่าเป็นไปไม่ได้อ่ะ
ฮัน
อ่ะประตูเปิด
โอ้ my god
ห้องนอนแบบห้อง
โอ้ my god
มีเตียงนอนด้วยอ่ะแจ็คกี้
ฉันกลัว ฉันไม่ไหวเลยอะ
ฉันก็เสียวมากอ่ะเอออ่ะเอ้ย
คลิปอะไรแบบเนี้ย แมคโดนัลด์ว้าย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า แล้วไอ้คนเมื่อกี้
หายไปไหนอะ
เป็นวิญญาณเหรอ
ไม่ เฮ้ยแม่เขาย้ายไปอยู่นู้นแล้วเขาก็หายไป เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า
เธอ
มันจะมีวิญญาณ
มืดแบบเนี้ยเธอเบาหน่อยไม่ได้เหรอ
อยู่รอบๆตัวเรา อ่ะเธอดูนะ
อ่ะ อันนี้เล่น TikTok หรือเปล่าเป็นเพื่อนกันกำลังอัดคลิปวิดีโอ
เป็นเพื่อนกัน แล้วก็อ่าน นั่นตรงวงกลมสีแดงน่ะเธอเห็นไหมมีเงาอ่ะมีเงาผ่านอ่ะ เฮ้ย
เรื่องแบบนี้อย่าลบหลู่สิแจ็คกี้
ฉันไม่ได้ลบหลู่อะไรเลยฉันกลัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ฉันน่ากลัวมาก
มันจะ อ่ะ
อ่ะอันนี้
อันนี้เหมือนเป็นรายการผี
เหมือนไปป่าเหี้ยวอ่ะ
ใช่แล้วก็เอาวิ่งทำไมอ่ะ
เฮ้ยแล้วพี่ริวไม่ไปเหรอเฮ้ย
ใครโอ้ย
คนแขวนคอตายอยู่
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นชายชุดน้ำเงินน่ะ
ใช่ เขามีหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยฉันก็วิ่งนะฉันไม่มองเลยตอนนั้นอ่ะ อ่ะอันนี้
อันนี้ก็บ้านล้าง
เหมือนกันเป็นบ้านละ เห็นไหมเห็นไหมน่ะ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  โอ้ my god โอ้ my god อันนี้เป็น
มีอะไรอ่ะ
เหมือนรู
ห้องเก็บของอ่ะ
ใช่แล้วก็ว้าย
เฮ้ย
โอ้ย
เขาแกล้งกันหนีอันนั้นแกล้งกัน
อาลาดินอาลาดิน อาลาดิน อยากเล่นตะเกียงวิเศษที่มันตัวฟ้า
เฮ้ย เบลาดินหรืออาลาดินนะ
อาลาดินอาลาดิน
อาดิน
บินลาดงยัง
เอา
โห
ฮู้
โห
หุ้ย
อ๋ออันนี้CG
หุ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนพระอาทิตย์กำลังตกดิน
แต่สวย แต่ใช่เหมือนพระอาทิตย์ทรงกฎนะแล้วก็แบบบุ้มว้าว
เฮ้ยมันอาจจะความจริงก็ได้นะมันร้อนเกินอ่ะ
ว้าว แล้วมันก็แตกเงี้ยเหรอ
นั่นน่ะดิ
อ่ะ
อ่ะ เขาเล่นของอะไรอ่ะมีตะเกียงเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ตุ๊กตามัน
เฮ้ย
หลุดออกมา
ไฟมันดับตุ๊กตาก็นี่แสดงว่ามันมีวิญญาณเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ซานต้า
เฮ้ยมันมีวิญญาณสิงอยู่
นั่นน่ะดิ
เหมือนผีแอนนาเบลอะที่มันมีวิญญาณแล้วมันก็แบบ
ใช่แต่เขาบอกว่าตุ๊กตาทุกตัวมันมักจะอันนี้เป็น
อ่ะ เด็กนอนอยู่นะคะ
เด็กน้อยนอนอยู่ในเปล
แล้วก็มีตัวอะไรก็ไม่รู้ว้าย เธอ มัน
เขาอาจจะมาเอาเด็กไป
เป็นยมทูตเงี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
น่ากลัว กลาง
กลางป่า
ป่าปาล์มอ่ะแล้วแบบมีแต่พวกวิญญาณอ่ะออกมาหากินอ่ะ
แล้ว แต่มันเป็นวิญญาณแบบสีขาวนะ
ใช่
อาจจะเป็นคนดีก็ได้
เออ เฮ้ย
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะทำไมหมาวิ่งตามอ่ะ
แล้วหมา ก็งงว่าหายไปไหน
เออ
อ่ะ
กลางวัน
เดี๋ ยว เฮ้ย
แล้วหายเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยมันเหมือนไก่เลยอ่ะ
มันเหมือนไก่ที่โดนแบบดึงขนออก
ถอนขนเนาะแล้วแบบก็
หลกขนเนี่ย หลกขนหมดเลยอ่ะ
โดนหลกขน
เฮ้ย
เลย
เฮ้ยเธอเห็นเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ อ้ายมนุษย์ไม่ใช่มนุษย์
เธอ มนุษย์
แล้วมันก็มาแค่หัว
แล้วหัวขาว
ขาว
อาจจะยาวมากก็ได้
แสดงว่าหัวงอก เขาอะอาจจะต้อง
คนแก่
ใช่ อ่ะฉันไม่ดูนะอันนี้ฉันกลัว
ฉันกลัวมันกระโดดใส่กล้องอ่ะ
เออฉันอันนี้ฉันไม่ไหวนะอันนี้อ๋อโอเค
เออ
โอ้เข้ามาเข้ามา
อุ๊ยแต่ถ้าเราไปกลางป่ามันพุ่งมา
ถ้ามันพุ่งออกมานะ แต่ถ้าอยู่กลางป่าแล้วเจอแบบเนี้ย
ฉันยิงเลย
ยิงเลย ฉันขอหนีก่อนแล้วกันนะจ๊ะแม่ ไม่ไหวนะอันนี้ข้างทาง
โอ้ยอะไรอ่ะ
ก็มักจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันแปลกประหลาด
ใช่
และมันไม่คาดคิดอย่างเช่น แม่นี่แม่
นั่นนั่นนั่นแล้วมันยืนกลางทางอ่ะเราก็คิดว่าชนคนนะดิ
ใช่แต่ปรากฏแล้วว่ามันไม่ใช่คน
นี่แหละเขาถึงบอกไงว่าอุบัติเหตุอ่ะมีหลายอย่าง ไอ
นี่
แอป
อ๋อแอป แต่น่ากลัว
เอ้ยดูดิ หุยถ้าสมมุติว่าทุกตุ๊กตามันขยับขยื่นได้แบบเนี้ย
พร้อมกันอ่ะ
เออ
เฮ้ยเธออันนี้น่ากลัวแต่ไอ้ตัวสุดท้ายอ่ะ
น่ากลัวไอ้ตัวสุดท้ายอ่ะน่าเกลียดด้วยนะปากปืนเลยอ่ะอุ้ย
โอ้ ยขนลุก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 
เสียวอ่ะเสียวไส้อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้อ
ลบคำผิดเหรอ
เฮ้ยเหมือนสกรีนแล้วแบบ มันจะเห็นเข้าไปข้างใน
เฮ้ย
อ๋อมันเป็นงานศิลปะที่เวลาเขาจะเพ้นทับอีกรอบนึงไงเฮ้ยสวยอันนี้มหัศจรรย์ฉันชอบ
อุ้ยแต่น่ากลัว แต่ ชอบแต่มันก็น่ากลัวนะ
แต่ฉันชอบอ่ะนี่เห็นไหมเธอเขาคือเขาทาสองรูปทับกันแล้วแบบ
Amazing อยู่
แล้วก็ถ่ายออกก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง หุยศิลปะฉันสูงมาก
เสียว
แออันนี้ฉันไม่กล้ากิน
อันนี้พิซซ่าฉันไม่กล้ากินอ่ะ
เธอมันน่าเกลียดอ่ะ
โอ้ยแหละ
ใครกล้ากินบ้างคะ
โอ้ยเธอดูสิเป็นหลุมเป็นสิแอะ
เธอมีทรงมีสิวแบบ
โอ้ยฉันไม่กล้ากินพิซซ่าแล้วอ่ะ
ขนลุกอ่ะขนลุกอ่ะเธอดูดิ
เหมื
ขนลุกจริงจังมากเลยอ่ะ
อนนันอะไรพวกนี้เราไม่กล้ากินแล้วนะ
เออ
เอ้ยตัดดูมันมีอะไรข้างในอ่ะ
อย่านะว่าจะแต่งอันนี้เข้าไปเย็บ
โอ้ย
ทำไมคนคนต้องมาหาทำอะไรกันอย่างนี้เนาะเธอซึ่งตุ๊กตา
แต่มันสยองนะ
มันน่ารักอยู่แล้วอ่ะอย่าไปยุ่งกับมันเลย
มันเดี๋ยวมันจะมีอะไรบางอย่างเข้าไปสิง
ใช่
โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
อ๋อรีทัช เป็นแบบโปรแกรมแต่งรูปแอ
เฮ้ย
แอ แอแอ
เฮ้ย
แอ แอ
ดูดิ
แอแอ แอมาก
มัน Amazing นะแต่มันแออะ
มันเหมือนคือเหมือนไอพิซซ่าเมื่อกี้
ผีตาเยอะอ่ะ
ไอพิซซ่าเมื่อกี้ที่แบบว่า
เฮ้ยไม่กล้ากินเลยอ่ะ
มันโอเคอะแต่แบบ ทุกคนแอร์ไหมอะ
อุ้ยแล้วทุกคนล่ะแอะไหมอ่ะอุ้ย
ไม่ไหว